สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ผมนะ Huoko Channel นะ วันนี้เรามาอยู่เกมเดิมเช่นเคยนะ ต่อจาก part ที่แล้วเลยนะครับ ที่แบบว่ามันแบบ บารูบาตุ้มกันมา ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะ เรากดเล่นต่อเลยนะครับ นี่คือการเลือกเส้นทางของผม ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมก็จะทำให้ดีที่สุดที่จะทำได้ เพราะเพื่อนผมช่วยอยู่นะครับ ผมไม่รู้เหมือนกัน เป็นการเดินเรื่องราวของมิวมิวนะครับ
อะไร
บายมิวมิว ฮะ พูดอะไรนะ
อะไร
เฮียนี่แม่งอยู่ไกลแน่เลย แบบ บอกแล้วให้ซื้อของตุนไว้เซเว่นน่ะ
อะไร มีตั้งเยอะแยะ
นี่ตั้งเยอะแยะแต่โทรเรียกข้าวไม่หยุดนะนะ เพื่ออะไรอ่ะไม่ทำเพื่ออะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
กินคอนเฟกกัน อย่าเพิ่ง
เอาเต็กกินอะไรจ้ะ
มาแล้วอ้าว ต่อจากคำเดิมนะครับ เราเจอสลิมนะครับผม แล้วเขาถือท่อน อ่า แฉลงนะครับ ลงมาข้างล่างครับ มีปืนคนหนึ่งมีแฉลงคนหนึ่งนะครับ
เออ พี่เข้าตา
จะร้องทำ จะร้องทำไมครับ อ่ะแล้วผมได้แล้วเป็นสลิมนะครับ
พี่เข้า
โหทางมึงแบบ มึง พร้อมเจอทุกเมื่อ
I think for one second you're trying to cross me.
มีไฟแช็กไหม
Best believe me.
กดอะไรวะ คิว โอเค
Following second you're dead.
อันนี้มีแต่ไฟแบบไฟแช็ก
I kill vampires.
คนมี ไฟฉายก็มา
You think I'm afraid of a jarhead?
นำเนาะกูว่าไม่เนาะ เข้าใจ อะไรเนี่ย นี่กด น่าจะกดไปต่อนะครับอันนี้ ตรวจดู
That looks like our best way through.
ดูเหมือนว่าเราต้องไปทางนั้นนะ
One of us holds up the gate.
คนใดคนหนึ่งก็ต้องล้างประตู ไว้
The other can slip through.
อีกคนก็ลอดข้ามไป มา ให้กูกดอีกแล้ว อะไร เกลียดการกดมาเลยอะ
เปียกดพลาดทีหัวตา
Go!
<laughs> ไป โอ้ อ้าว เรียบร้อยถล่ม เอาแยกกันนะเป็นอะไรไหม
You okay? What do you think?
คิดว่าไงล่ะ
It's blocked.
มันถูกกั้นน่ะ
I gotta find another way around.
ฉันต้องหา ทางอื่นอ้อมไป อ้าว แยกทางกันไอ้เหี้ย ตอนแรกก็อยู่ด้วยกัน กูกลัวคนที่เข้าไปเนี่ย ไปไงอ่ะ เฮ้ย ดูอะไรเฮ้ย
I think there's a way through.
ฉันว่าทางนี้ได้ นะ
I just need to clear it from my side.
ฉันต้องเคลียร์ ทางจากฝั่งนี้ก่อน
Do it quick.
นี่ทำสิ
Those things could be anywhere.
พวกมันอยู่ทั่วไปหมดนะ
You got any idea what we're dealing with?
แล้วรู้ไหมว่าเราสู้กับอะไรอยู่ อ่า ไม่สนใจพูดเรื่องอื่นได้ไหม หรือว่าคาดเดาพวกมันคือแวมไพร์
เอ่อคาดเดา
คาดเดาอ่ะพวกมันคือแวมไพร์เนี่ยนะ
อืม
ทุกคนว่าไงครับ
มันมัน
อันนึงคือแบบว่าเบี่ยงเบนแบบเรื่องอื่นไม่สนใจเลยว่าจะมันฉันคาดว่ามันคือแวมไพร์
ก็ถูก เราเราสนทนากันดีกว่า
เอาไงเดี๋ยว
อืม
คาดคาดว่า
สนทนา
เนี่ย
They're vampires.
พวกมันคือแวมไพร์
Not possible.
เป็นไปไม่ได้
My father once told me,
พ่อฉัน เคยบอกไว้
if something looks like shit and smells like shit,
อะไร ที่ดูเหมือนขี้และเหม็น เหมือนขี้
you don't have to taste it to know that it's shit.
มันต้อง ชิมก็รู้ว่ามันเป็นขี้ ขี้อย่างเดียว
Believe me, they're vampires.
ใช่ฉันสิพวกมันเป็นมิวมิ ว
We must work together to defeat them.
เราต้องร่วมมือ กำจัดมิว อืม อะไรคือมิวใช่
Yeah, it's beginning to look like that.
ดูเหมือนว่าจะเป็นแบบนั้นอ่ะ เฮ้ยกูได้ยินเสียง มาเลย
แล้ว
ไปไงอ่ะ อ๋อเฮียกูอีกอะ โอ้ยเฮียเอ้ยดูดิโอ้มึงโคตรมึงโคตรเก่งอ่ะ เอ้ย
ซูเปอร์โซลเจอร์
ยกคน ยกคนเดียวได้ด้วยอ่ะเอ้ย
เฮ้ยอย่าอย่าพลาดนะอย่าพลาด
เอ๊ะ ปานิ่ง
พลาด
ๆ นะ
อุ้ยเรือพลาดนี่เละ <chuckles>
Thanks.
<laughs> ขอบใจกูเกลียดว่ะ เฮียมันแบบว่ามันมันไม่ใช่กดแบบนั้นมันต้องกดแบบยังไงไม่รู้อ่ะกดยากอ่ะมันกดยากกว่าคลิกปกติ
What's the first thing you're gonna do when
ถ้าออกไป ได้แกจะทำอะไรเป็น
เฮ้ย
we get out of here?
อย่างแรก
พี่มิวตึงมีเลกินด้วย
Hold my son.
ใช่
เฟี้ยวๆเลย
How about you?
นิวกินเลยอ่ะ
What'll you do?
ใช่
I'll probably just go for a drink.
เฮ้ย เฮ้ยแผ่นภาพอ่ะ มาดูดิ
อ๋อยานี่เอาไม่ใช่
บูชายัญ
อาร์สามสิบสอง
การทำมัมมี่
รถด้วย
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะมันตัวอะไร อันนี้คืออะไรครับ กระดาษอีกแล้ว ย้อนอดีตมา สามสองหนึ่งอ่านไม่ออก หมายแล้ว สามทุ่มบาง สิ่งเลวร้ายขึ้น
nine P M Something unholy has happened.
เกิดขึ้นเชียว
โอเค ขณะที่ผมนั่งข้างภรรยา
As I sat with my wife,
ผมเห็นบางสิ่งในมือเธอ
I noticed something in her hand.
มันคือเข็มขัดของเลดี้แบทชอ
Lady Bradshaw's brooch.
เธอคงดึงมา
She must have pulled it from her shirt when she grabbed at her.
เสื้อของแบรนช อ ตอนเกิดเรื่องก่อนหน้านี้ เมื่อพลิกดูก็เห็นอะไรที่เหมือน
Turning it over,
สิ่งมีชีวิต
I noticed that it looked like one of the creatures we'd exhumed from the cocoons.
ที่เราค้นพบกับจากดักแด้
Were these the demons Mary had spoken about?
นี่คือปีศาจที่แม รี่พูดถึงหรือ ไม่ แบทชอรู้ตั้งแต่ต้นใช่ไหม
Had Bradshaw known all along what we'd find down here?
ว่าเราจะเจออะไรที่นี่ จากนั้นศพของแมรี่ก็ขยับ
Then Mary's corpse moved.
นั่น ไม่ใช่เธอ
It was not my wife.
มันเป็นบางสิ่งที่ ไม่ใช่ มนุษย์
It was something inhuman. It leapt at me,
มันพุ่งเข้าใส่ผม แต่ กรงของห้องขังนั้น
and only the bars of the cell spared me from its fury.
ได้ช่วยผม เอาไว้
โอ้ไม่นะ
มันคืออะไรอ่านไม่ออก
แมรี่
แมรี่อ่ะ แมรี่ แมรี่
You seem like you got your
อีก เยียบ
แกดู เหมือนจะมีสมองนี่ฉันขอถาม
head screwed on.
อีกหน่อยสิ
So I gotta ask,
ถามอะไรนักหนา
what the hell made you sign up with Saddam?
แกคิดยังไงกับ ถึงได้ช่วยซัดดำอ่ะใครคือซัดดำ
For us, we had no choice.
พวกเราเลือกไม่ได้ มีอะไรไหมขอเช็คกัน มันน่าจะให้กูกดอีกแล้วนะดูทรง
Your friend Nick?
นิกเพื่อนแก
I like him.
ฉันชอบเขา
เฮ้ยไม่นะไอ้เหี้ยนี่
He was good to me.
อะไรวะ
Circumstance. Any other day, he'd put one between your eyes.
<laughs> เกย์เนี่ย
<chuckles>
<laughs> เอาอีกแล้วมาละกูเอ้ย ไม่ค่อยชอบแบบนี้เท่าไหร่นะ
เปิดไฟพุ่งมา
เฮ้ย
เฮ้ย
เงยหน้าทำไมมีอะไรหรือเปล่า
What is the meaning of those markings on your hat?
สัญลักษณ์บนหมวกนั่นน่ะหมายถึงอะไร
It's to honor the dead.
เพื่อ สดุดีถึงคนตายนั่นเป็นเหตุผลที่ฉันต่อสู้
It's the reason I fight.
It's as good a reason as any.
ก็ไม่ได้ ดีไปกว่า เหตุผลอื่นนะ
It's a damn good reason.
มันเป็นเหตุผล โคตรดี
The only reason.
มีแค่เหตุผลเดียว เอาแล้วไม่สนใจเชื่อที่อยากเชื่อเถอะหรือว่านับถือ
นับถือนับถือ นับถือนับถือ
เอาไงครับ
อะไรวะ
นับถือ นับถือ
มันบอกว่า
นับถือเลย
นับถือฉันไม่ขัดข้องไม่ขัดแย้งกับแกหรอก
อ๋อนับถือดิอืม
เอาไงนะ
นับถือดิ
นับถือ
เดี๋ยวเดี๋ยวต่อยกันทำเหี้ยอยู่สองคนเดี๋ยวก็ตาย
สุดยอด
I have no
<laughs>
<chuckles> จะ ตายกัน
grievance with you.
ไม่ได้ขัดแย้งกับแกนะ
อยู่แล้วไอ้เหี้ย
งั้นก็
Maybe you need to switch on the news.
ควรหัดดูข่าวบ้าง
Listen.
ฟังนะ
There was a man once who built his house on the banks of a river.
มีชายคน หนึ่งสร้างบ้านของ เขาไว้ริมฝั่งแม่น้ำ เมื่อน้ำท่วม
When the floods came, his wall washed away.
กำแพง บ้านก็พังทลายลง
When the droughts came,
เมื่อเกิดภัยแล้ง
the water dried up and the man was thirsty.
แม่น้ำก็ เหือดแห้ง เขามีแต่ความกระหาย
All day,
เขาคนนี้ถูกแมลงกัดตลอดทั้งวัน
the insects bit this man's flesh. Yet each night,
แต่ทุกคืนเขา บอกภรรยา
he says to his wife,
ว่าเรากินปลาได้มาก
"We have all the fish we can eat."
เท่าที่ต้องการ
เดินต่อเถอะ
Your people chose this war, Jason.
คนของแก เลือกสงครามนี้นะเจสัน
I think you need to give your mouth some rest.
ฉันว่าแกควรจะหยุดพูดบ้างนะ ฮึม ไม่เอาแบบว่า
กด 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 กด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย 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 เอาอีกแล้ว มึงอีกแล้ว
อัดจริงไม่ยินเสียง
ไอ้เหี้ยเป็นมึงมึงได้ยินไหมอะ
มันมีกูนะ
มึงดันอยู่ไอ้เหี้ยเป็นมึงอะ เฮ้ย ยิงไหม <laughs> กำลังถามว่ายิงไหม
ดีโคตร
<laughs> กูคลิกแล้ว กูคลิกแล้ว เอ้ย มัน มัน มันเอาแล้ว มันข้างแล้ว เอ้ย เอา มันเปิด เอ้ย ปืนล่วง ปืนล่วง ให้กูกดอีกแล้ว
ต้องเหล็กอ่ะมีอะไรต้องเหล็ก
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
อุ้ย ตาย
คลิกซ้ายคลิกขวาบอกกู บอกกูที่ แทงแม่งเลย กูไม่ได้ยินเสียง หูฟังกระจอก
ขวาซ้าย
ซ้าย ซ้าย
เฮ้ยพี่ขวาเหี้ยอะไรมึง
<chuckles>
อุ้ย
เออ
โอ้ยเกือบเตะทะลุ
ไอ้เหี้ยแท่งเหล็กมีประโยชน์มากดีแล้วที่เก็บมา
แวมไพร์จริงด้วย
มันตายแล้วใช่ไหม
ตายแล้วโดนลิ่มปักหัวใจ
ไม่น่าจะได้ยิงแล้ว
มันรู้สึกว่ามันแพ้เหล็กกันเยอะมากนะ
ก็ก็แวมไพร์
I say we get the fuck out of here.
ไงลิ่มอ่ะแพ้แพ้เหล็กอยู่แล้วแวมไพร์อะปักที่หัวใจ
แป๊บหนึ่งนะครับ
แล้วกูแปลกใจกระสุนมันก็ทำจาก
<chuckles>
ไป ต่อเลยครับ ไป ต่อเลย เปิดไฟฉาย ไฟไฟแช็ก มีรอดมาได้ไงเนี่ย มีอีกไหมเนี่ย มีอีกไหม เหมือนแม่งเดินมาห้องเดิมอะ เฮ้ย
<chuckles>
เช็คได้ไหมเนี่ย อะไรเนี่ย มี หลุมไม่น่าลงอะนะ จะบอกว่ามีอีกวะเนี่ย เอ้ย ไม่มีแต่หลุม โอ้โห ว่ามีอีกแน่เลย ตรวจสอบ เฮ้ย ข้างในมันจะมีอะไรสักอย่าง ไฟแช็ก
เฮ้ยโคตรสว่างครับ
เออ พอกูส่องไม่เห็นจะสว่างขนาดนี้
<chuckles>
เฮ้ย น่าจะเป็นห้องกรงขังแมรี่ตรงนี้ว่ะ แมรี่ แมรี่
Looks to me like a medical bay.
ดูเหมือนเป็น ห้องพยาบาลอะ เฮ้ย
This could come in handy.
นี่น่าจะใช้ได้นะ
If you want to stick sixty-year-old explosive in your bag, be my guest.
จะยัดระเบิดเมื่อ หกสิบ ปีก่อนลงใน กระเป๋าไปด้วยก็ตามสบาย เรียบร้อยฮะ ยัดเลย
ยัดจริง
ไม่ใช่หรอก กูกลัวมันระเบิดนะ
Those chemical weapons are
อ่า อาวุธเคมี
อ้าว
close, right?
พวกนั้นน่ะ อยู่ไม่ไกลอ่ะ
Every...
เนี่ย กูตัดคำพูดเลย
<chuckles>
ฮึม
Do you wanna hear a joke?
อยากฟังมุกตลกไหม แมรี่ อุณหภูมิร่างกายชีพจรเต้นเร็วอันตรายถึงชีวิต มากกว่า สามสิบแปด องศาเซลเซียส หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บี พี เอ็ม ส่วนใหญ่ผู้ป่วยอยู่ในอาการโคม่า ตื่นขึ้นบางครั้งกรีดร้องเหงื่อออกอย่างต่อเนื่อง และยังคงมีอาการให้น้ำเกลือในระดับต่ำ พบการเคลื่อนไหวใต้ผิวหนังบริเวณช่องท้องใกล้กับต่อมหมวกไตคืออะไร แดนดอฟ
ทำไป
แนะนำให้ทำการเจาะตรวจสอบ แต่ฉันเกรงว่าแมรี่จะไม่รอดจากการผ่าตัดแล้วนะ
เพลง ไม่นะ ไม่ได้ตาย
แมรี่ แมรี่ สองทุ่มสิบนาที อุณหภูมิร่างกาย สามสิบแปดจุดหก องศา ผู้ป่วยมีอาการอ่อนเพลีย การเคลื่อนไหวใต้ผิวหนังเริ่มชัดเจน
ตายแล้ว
โอเคตายแล้ว
ตายแล้วเพื่อนมันตายแล้ว
โอเค มันเสียชีวิตแล้ว <laughs> มันก็บอกว่าเสียชีวิตแล้ว
เอาจริงนะมึง
กูจะอ่านทำเหี้ยอะไรวะ มีอะไรไหมเนี่ย เฮ้ย มีป่ะ เฮ้ย เฮ้ย
หยิบดิ
หยิบ
เหี้ย คืออะไรอะ
จริง
มันคือ
ผมแปะกระดุม
คนโบราณเชื่อว่านิลดำเป็นตัวแทนของสุริยุปยาสุริยุยาคา
อ๋อไม่ใช่
เรียบร้อย สุริยุยาคาเฉย เหี้ยกูนะ
โอเค ปรากฏการณ์ใหม่ จะ ดูใหม่
เฮ้ย มึงชอบซูมแบบเนี้ยกูก็ไม่ชอบนะ
ทำไมไม่เจอทองเลยวะ
กูไม่เห็นมันใช้ทองอะ เฮ้ย ในนี้แหละ เอาละ cutscene เชื่อได้เลย ย้อนกลับ ฮึม คุณต้องฟัง cutscene พูด อ่ะแต่ผมจะเปิดให้ดูแล้วกันนะครับ เพราะคุณทำคลิปครับ มา ค่ายในความโกลาหล อ่านไม่ออก
First of January,
หนึ่งมกราคมคศหนึ่งเก้าสี่เจ็ด
nineteen forty-seven, one A M
ตีหนึ่ง
The saboteur has struck again,
เราถูก ลอบโจมตีครั้ง ทำให้เรา ไม่มีทางหนี
sealing us in here.
เราหมดหวัง
We are hopelessly trapped with those things.
และติดอยู่กับสิ่งที่เลวร้ายนี่ เสียงพวกมันน่ะ
All around us,
อยู่ทั่วความมืด
they shriek from the darkness.
รอบตัว
Crow has set up his machine gun,
โคตั้ง ปืนกลหันหน้าไปสู่ศาล ใต้ดิน
pointed towards the catacombs.
แมรี่พูดถูก
Mary was right.
เราไม่ สามารถต่อสู้กับ
We cannot fight that which does not live.
สิ่งที่ไร้ชีวิตได้
There is only one option now.
เหลือเพียง ทางเลือกเดียวถล่มวิหารนี้ให้ย่อย ยับ
Bring the whole damn temple down on them.
ไปกับ พวกมันแม้ว่าเราต้องตายด้วยกัน
Even if it means bringing it down on our own heads. They cannot be allowed out of here.
พวกมันต้องไม่ ได้ออกไปจากที่นี่ แต่แต่ก็ได้ออกมาโจมตีพวกกูอยู่นะ กูเข้าไปหามันหรืออะไรกันแน่เนี่ย
เราลงมาหามัน
ฉันมันเออ เรามาทำอะไรที่นี่อะทำเพื่ออะไร ถอยไป วิ่ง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  เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย ชิบหายละ
แมรี่
เฮ้ย อะไรอะ
มันคือแมรี่
แมรี่ แมรี่อะไร
แมรี่จัว
กูว่าไม่ได้ทำอะไรมึงนะ
ไม่ ไม่ทำอะไรหรอก มันให้กูตรวจสอบดูเฉยๆ กูไม่เข้าใจเหมือนกัน ดีนะมันไม่ทำอะไรกูอะ ไอมิวเชื่อกูอะ เฮ้ย
แมรี่แหละไอ้เหี้ย
อุ้ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย บันทึกการชันสูตรตัวอย่างทดลองมีเลือดในช่องท้องมากเกินไป ตรวจพบ อ่า อะดรีนาลีนที่มีความเข้มข้นสูงในเลือด สิ่งมีชีวิตนี้กัดกินความกลัวหรือไม่ แล้วก็กระตุ้นเหยื่อให้สูบฉีดอะไร อะไรเหี้ยอะไร อะดรีนาลีน <laughs> จากนั้นน่ะ โจมตีเหยื่อ ดูเดี๋ยวดูภาพเลย
กูพิมพ์อยู่
เราต้องโบรัง
มา มา มันน่าจะมีแค่นี้แหละ มันต้องไปกันต่อแล้ว
It's caverns.
เจ็ด
มันเป็นถ้ำอ่ะ
ห้าเจ็ดห้า
ไปกันต่อ
Whatever's down there, those explorers got there first.
ไม่รู้ ว่ามีอะไรอยู่ ที่นั่นน่ะแต่พวกนักสำรวจเคยมาแล้ว แน่
Hold up, will you?
รอก่อนนะ ฮะ
What are you doing?
ทำอะไรน่ะ มาร์คเส้นนะ แต่ลงทาง
You think they're still alive?
คิดว่าพวกเขายังรอดสินะ
That's hopeful.
ก็ยังมีหวัง
Hope is all we got left.
ความหวังก็คือสิ่งที่เหลืออยู่ ยิ้มไม่หยุด ไม่เอาแบบข้างหลัง เอ้ย กูเกลียดหินแคบๆเงี้ย แล้วกูต้องมาถัดดูอะไรเงี้ย เฮ้ยมีเสียงเอาแล้ว
ยาตาหลังมา
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
พูดไปพูด
วอต
โอ้ยรุนแรง
รุนแรงเลย ที่นี่ที่ไหนไม่รู้ว่ามีหินย้อยอ้าวแล้วไต่ลงมาแบบ easy easy เฮ้บ
เป็นความนะ
แล้วขาขึ้นนะ
มึงต้องหัวตกไปเราไหม
ไม่รู้เว้ยโอ้โหดูดิ มันจะเป็นน้ำตก
มีน้ำด้วย
เออ มีน้ำด้วย
มึงไม่กินน้ำอ่ะ
กินน้ำน่าจะแปลงร่างมันก็ได้นะใครไม่รู้ <laughs>
That your wife?
เมียแกเหรอ อ้าวไต่ตองหรือว่าไม่รู้เลยว่าดาแต่งงานแล้วหรือว่าอยากพูดบ้างแล้วใช่ไหม
ฮะอะไรนะ
อ่า มันบอกว่า ไต่ตรองหรือว่า เย้ยหยัน คืออะไร เยาะเย้ยอะไรเงี้ยนะ
หาย
ซ้ายอ่ะ ไต่ตอง
ไอ้เหี้ยคำ
<laughs>
It's funny how you can know someone for years and never really know them.
มัน ตลกดีที่รู้จักใครบางคน และไม่รู้จักเขาจริงๆอ่ะ
I had no idea my captain was married.
ไม่รู้ ว่าหัวหน้าฉันแต่งงานแล้ว ไอสารอะไรที่อยู่กับแกก่อนหน้านี้เหรอ
That the asshole you were with earlier?
He didn't make it.
เขาไม่รอด
Works for me.
ก็ดีกับฉันตัวร้าย
One less bad guy to deal with.
หายไปหนึ่งแล้ว
A time will come
ทัศนีของ แกจะทำให้แกเสียใจภายหลังแน่
when you will deeply regret this manner.
I don't carry regrets.
ฉันไม่รู้จักคำว่าเสียใจ ไม่เคยมีเลย <laughs> เอ้ยโยนไปแล้วไอ้น้อง
ยังมีกะ
ไม่รู้ <laughs> เห็นล่าสุดมันโดนบีบคอ กูรู้แค่นั้นอะ
เฮ้ย
เฮ้ย เรียบร้อยตาภาพมัน อ้าว ยังอยู่ที่เดิมครับ ยังอยู่พวกนี้อยู่ เอ้ย คราวนี้อะไร แม่งเหมือนในเมือง Dark Souls แล้วนะ อุ้ย เมืองไหนสักเมืองอะ Dark Souls เนี่ย มีสีเขียวๆด้วย คืออะไรน้ำพิษอะ โอ้ยมีเสียงค้างคาว
ได้หมดไวเปอร์
อุ้ย ไบเปอร์อยู่นี่อะ <laughs> ไบเปอร์ทำอะไรเนี่ย
Well, this place is
ตา สี่
ที่เนี่ยมีแต่เรื่องประหลาด
Jack in the Box.
โอ้ ข้างล่างแม่ง โอ้โห เอาล่ะ โอ้ ข้างล่างโคตรน่าลงอ่ะ
What do you make of it?
คิดไงกับที่เนี่ย
It's like nothing I've ever seen.
ไม่เคยนะไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เลย
You see that elevator cable?
เห็น สายลิฟต์นั่นไหม พวกนักสำรวจคงใช้
Explorers must have gone down.
มันลงไปอ่ะ
I don't think they made it back up.
ฉันว่าพวกเขาไม่ได้กลับขึ้นมา
That
เฮ้ย อย่าบอกนะ
โอเคครับก็ขอจบ
โอเคขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมนะ
อ่าก็โอเคนะครับขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะ อะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยโดนเล่นน่ะ มาต่อกันเลยนะครับ เมื่อกี้มีการกระตุกเล็กน้อยนะ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นแล้วผมต้องมาฟังแพชชั่นเดิมๆนะครับ มาดูกัน ถ้าหลุดอีกนะ <laughs> จบคลิปแค่นี้เลย
This place is a jack in the box.
ที่นี่มีแต่เรื่องประหลาดใจ เอาล่ะพูดรอบสองนะ อัดอัดอยู่ใช่ไหมโอเคอัดอยู่นะ พอไม่อัด
What do you make of it?
คิดไงกับที่เนี่ย
It's like nothing I've ever seen.
ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เลยอ่ะ พูดรอบสองแล้ว นะครับ ตรงนี้ครับ จะได้ชี้ไหมตรงเนี้ย เอาแล้ว
See that elevator cable?
เห็นสายลิฟต์นั่นไหมพวกนักสำรวจคงใช้มันลงไป
The explorers must have gone down.
มาแล้ว ชี้ดิ
I don't think they made it back up.
ฉันว่าพวกเขาไม่ได้กลับขึ้นมา มาแล้ว
The winch still looks functional.
ทวน <laughs> จบคลิปเพียงเท่านี้เลย